สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาขยายพันธุ์นะคะ ต้นไม้ใบสวยแบบนี้นะคะตระกูลอโกมิมานะคะ หรือว่าแก้วกาญจนาค่ะ ที่บ้านดาวก็มีสามแบบนะคะ มีอันนี้เป็นเพชรน้ำหนึ่งนะคะ แล้วก็แสงเงินแสงทองนะคะ แล้วก็ที่เห็นสีแดงๆก็อัญมณีค่ะ มีสามแบบนะคะ เดี๋ยววันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมมาขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราปลูกเนี่ยเราก็อยากได้หลายๆกระถางนะคะ ยิ่งเขามีเยอะๆเนี่ยดูเนี่ยสวยงามมากๆเพราะเป็นไม้ใบนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการที่เราใช้ในการขยายพันธุ์กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะผสมวัสดุชำกันก่อนค่ะ อย่างแรกที่เราใช้นะคะ ก็มีนี่ค่ะเป็น กาบมะพร้าวขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะเราเอาสองอย่างเนี่ยผสมกันเลยนะคะหนึ่งส่วนค่ะ แช่น้ำประมาณสามวันแล้วก็ เททิ้งนะคะ ให้หมาดๆแบบนี้ค่ะ หนึ่งส่วน เราใส่กะเอาเลยนะคะ เรียบร้อยอย่างที่สองที่เราจะใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวเราเก็บกระถางวันนี้เราจะ ชำสองกระถางค่ะก็กะปริมาณเอานะคะ อย่างที่สองที่เราใส่ก็มีอันนี้เป็น ขี้เถ้าดำค่ะหนึ่งส่วนนะคะ ใส่ลงไปเลย และเดี๋ยวเราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใช้แค่สองอย่างแค่นี้เองค่ะสำหรับวัสดุชำของดาวนะคะ ผสมเลยค่ะนี่ ตัวนี้นะคะสามารถเอาไปชำอย่างอื่นได้ด้วยนะคะอย่างเช่น นึกไม่ออก <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะอย่างเช่นทองอุไรนะคะก็ชำแบบนี้ได้เหมือนกันเออ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะเราก็จะตัด เลือกกิ่งนะคะต้นนี้เป็นแสงเงินแสงทองค่ะ เลือกกิ่งแล้วก็ตัดให้ติดโคนข้างล่างนะคะเวลาตัดนะคะท่านผู้ชม ตัดให้เฉียงเฉียงแบบนี้นะคะตัดประมาณ เฉียงประมาณสี่สิบห้าองศาแบบนี้ท่านผู้ชมอย่าตัดตรงนะคะตัดแบบเฉียงเฉียงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะตัดแล้วเขาจะไม่สวยนะคะตัดแล้วเดี๋ยวเราบำรุงเขาก็จะยิ่งแตกกอใหญ่เลยนะคะ จากหนึ่งกิ่งเนี่ยเป็นสองสามกิ่งเลยค่ะเขาก็จะแตกหน่อมาอีกนะคะอันนี้เราก็ เอาอันนี้หนึ่งกิ่งนะคะ เพชรน้ำหนึ่งค่ะตัดเฉียงแบบนี้นะคะ วันนี้จะชำสองกิ่งแบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้กิ่งมาเรียบร้อยนะคะเราก็จะเอาวัสดุชำที่เราผสมไว้เนี่ยใส่กระถางค่ะ ใส่ลงไปเอามือดีกว่าง่ายดีนะคะ กดให้ แน่นๆนะคะ นี่แล้วเราก็จะทำรูตรงกลางแบบนี้ค่ะเจาะประมาณ ข้อนิ้วนะคะ เอา กิ่งชำของเราเนี่ยใส่ลงไปและกดให้แน่นเลยค่ะ ท่านผู้ชมพยายามกดให้แน่นนะคะเพื่อที่กิ่งชำกับวัสดุชำของเราเนี่ยจะได้แนบสนิทกันนะคะ ยิ่งเขาชิดกันน่ะเขาก็จะออกรากได้ไวและไม่เน่าด้วยค่ะ กดให้แน่นๆเลยนะคะ นี่กดเลยค่ะและวิธีการดูนะคะว่าแน่นหรือเปล่าคือลองยกดูนะคะถ้ากระถางไม่ร่วงแบบนี้แปลว่าแน่นใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยนะคะต้นที่หนึ่งค่ะ และนี่ก็ต้นที่สองนะคะ กระถางท่านผู้ชมไม่ต้องเอากระถางใหญ่มากนะคะเพราะว่า เราแค่ชำให้เขาออกรากค่ะเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขาอีกนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวก็จะเจาะ ลงไป เอานิ้วจิ้มไปเลยค่ะประมาณหนึ่งข้อนิ้วแบบนี้นะคะ เรียบร้อยใส่ลงไปแล้วก็กดให้แน่นๆแบบนี้ กดให้แน่นๆเลยค่ะ นะคะ ยิ่งแน่นนะคะเขาก็จะ ออกรากเร็วนะคะแล้วก็ไม่เน่าด้วยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อ เราชำเรียบร้อยนะคะเราก็จะรดน้ำค่ะ รดให้ชุ่มๆเลยนะคะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ พยายามรดให้ชุ่มๆมากๆเลยนะคะเพราะว่าหลังจากนี้นะคะเราจะไม่รดอีกแล้วค่ะก็จะเอาไปบ่มนะคะประมาณ เดือนหนึ่งเลยค่ะ รดให้ชุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อรดให้ชุ่มเรียบร้อยแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้ของเราเนี่ย ไปบ่มกันค่ะ อันนี้เราก็ไปหาตะกร้ามาได้นะคะและนี่ก็คือถุงบ่มของเราค่ะไปหาถุงถุงในกระสอบหรือถุงใสใหญ่ๆนะคะเอามา แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา ต้นไม้ของเราเนี่ย ใส่ไว้นะคะ เดี๋ยวก่อนขอเอาต้นไม้ออกก่อนนะคะ มันจะง่ายกว่าถ้าเราเอาตะกร้านะคะใส่ลงไปใน ถุงของเราก่อน อ่าแล้วก็เอาต้นไม้ของเราใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อใส่ลงไปแล้วนะคะปิด ปิดปากถุงค่ะ เราก็จะไปหาเชือกนะคะ มาปิดปากถุงมัดเลยค่ะแบบนี้ เมื่อเรามัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปวางไว้ที่ร่มๆใต้ต้นไม้เลยนะคะ ก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เขาก็จะออกรากแล้วค่ะ แล้วเราก็เอามาอนุบาลข้างนอกได้แล้วค่ะ แค่นี้เองนะคะสำหรับการขยายพันธุ์เดี๋ยวมาดูต้นที่ดาวเคยชำไว้แบบนี้กันค่ะว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงแต่ยังไม่ถึงเดือนนะคะ ประมาณสามอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
มันไม่ใช่ขนมแล้วลูก
และนี่นะคะหลังจากที่ผ่านมาประมาณสามอาทิตย์แล้วค่ะ อันนี้ยังไม่ครบเดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแกะกันดูนะคะว่า รากมาหรือยังค่ะ อันนี้เราก็ทำไว้นะคะ เรา ชำเพชรน้ำหนึ่งไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวลองเอามาแกะดูสักหนึ่งต้นนะคะ นี่ เดี๋ยวค่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ที่เรานั่นไว้นะคะ ค่อยๆแกะดูกันลุ้นกันค่ะ นี่รากมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ค่ะ ราก เพิ่งจะเริ่มออกมานะคะ แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ชำต่อดีกว่า สักให้ครบเดือนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาอนุบาลข้างนอกต่อค่ะ นี่จะเห็นว่ารากเริ่มออกมานะคะ เยอะเลยค่ะ นี่ก็เป็นเพชรน้ำหนึ่งนะคะ ใบเขียวสวยมากๆเลย เดี๋ยว เราจะเอาอีกสองต้นนะคะ มาวางไว้ตรงนี้แหละค่ะ อันนี้ก็ชำไว้สี่ต้นนะคะ อันนี้ก็ออกรากแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาใส่กระถางไว้อย่างเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยววางไว้ที่เดิมค่ะ อันนี้ดาวไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ ก็คืออยู่ในถุงบ่มแบบนี้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปิดถุงไว้อย่างเดิมนะคะ ผูกไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ ท่านผู้ชมนะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้นะคะ ไปขยายพันธุ์ต้นไม้ตระกูลอโกมิมานะคะ หรือว่าแก้วกาญจนาค่ะ จะได้มีเยอะๆนะคะ ต้นไม้แบบนี้เนี่ยนอกจากจะใบสวยแล้วนะคะ ยังเป็นไม้มงคลด้วย แล้วก็ยังช่วยเพิ่มนะคะ ออกซิเจน ช่วยฟอกอากาศให้แก่บ้านเราด้วยค่ะ ปลูกไว้เนี่ยสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ ขอบอกว่าทำขายได้เลยค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ